4 5 3ย้ำกับเธอไป ให้เมมไว้ในใจ สุขทุกข์ไม่ว่ายังไงจะเมื่อไร ให้โทรมาได้เลย โทรมาได้เลย จะเปิดเครื่องไว้รอสายเธอเหมือนกับเซเว่น24 ชั่วโมงให้เธอได้เห็นถึงข้างใน ว่ามีแต่เธอคนเดียวคนนี้ถึงหัวใจให้เธอไปหมดเลย เคยบอกว่ารักยังไงก็รักเธอเหมือนเคย
เป็นยังไงล่ะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ นะฮะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Ozoning นะครับ วันนี้นะฮะเป็นเรียกว่าเทปพิเศษ
เทปพิเศษมาก ๆ ด้วยแหละ
นะฮะเพราะว่าเราอยู่ที่จุดลงทะเบียน
คือลงทะเบียนผู้ชมอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ ลงทะเบียนอะไร
นะฮะแล้วก็ภาพที่เห็นตรงนี้นะครับ
ค่ะ
นี่นะฮะฤดูแห่งความรักนะครับ
ใช่แล้ว
โปรเจกต์พิเศษอัลบั้มพิเศษ
อืม
นะครับที่ร่วมมือกันระหว่าง True Fantasia กับ
ใช่แล้วค่ะ
Sure Entertainment
และที่เรานั่งอยู่ตรงนี้ตอนนี้ก็คืองานแถลงข่าวนะคะ ของอัลบั้มฤดูแห่งความรัก ซึ่งมีทั้งกี่ศิลป8ศิลปินเลย
มี 8 ศิลปินด้วยกันนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
แล้ววันนี้นะครับเราก็จะได้สัมภาษณ์พวกเขาทั้ง 8 คนด้วยนะครับ
ใช่แล้ว
ว่า
นี่ไง
จะเป็นยังไงบ้างนะฮะในการทำงานร่วมกันนะครับ ครั้งนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูไฮไลท์ก่อนดีกว่านะฮะว่าจะสนุกสนานแค่ไหนครับ
เขาบอกว่าฉันเป็นคนซับซ้อนเกินกว่าผู้หญิงคนอื่นคนไหนจิตใจของฉัน
ช่วยโทรหาน้องอ้ำได้ไหม เพราะว่าหัวใจพี่มันเรียกร้อง อยากให้พี่ได้แต่มองจุดจุดจ้องแต่โทรศัพท์ โทรไปกลัวอ้ำไม่รับ ได้โปรดนะครับ รับสายอ้ายหน่อยเด้ออ้ำเด้อ
โห เป็นยังไงคะไฮไลท์วันนี้พิเศษมาก ๆ มีทั้งได้เข้าไปดูภาพบรรยากาศทางงานแถลงข่าวนะคะพี่โจแล้วเรายังได้มาสัมภาษณ์ทั้งพี่ฝนธนสุนทรมนต์สิทธิ์คำสร้อย พี่ตุ้ม แล้วก็ยังไงมีใครอีกนะคะ
มี
พี่ไอดินพี่ไอดินแล้วก็
พี่ไอดินคุณไอดินนะครับหนิม
พี่อัมด้วยหนิมแล้วก็ฝ้ายของเรานั่นเอง
แล้วก็อ้ำแล้ว
แล้วที่ขาดไปไม่ได้กระรอกน้อย
นะฮะ อ๊อฟสุพนัทนั่นเองนะครับปกตินะครับแขกรับเชิญในรายการ
ใช่แล้วค่ะ
Ozoning เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเหล่าบรรดา AF ใช่ไหมแต่คราวนี้เนี่ยจะมีพี่ๆศิลปินลูกทุ่ง
ใช่แล้วค่ะ ใช
นะครับพี่ๆน้องๆนะครับ
่ และไม่ใช่แบบว่ารุ่นเล็กนะ รุ่นใหญ่มากด้วยพี่โจ
ถ้าอย่างนั้นก่อนที่จะเข้าไปชมบรรยากาศภายในงานแถลงข่าวเปิดอัลบั้มฤดูแห่งความรักนะครับผมว่าตอนนี้เนี่ยไปดู MV เรียกน้ำย่อยกันก่อนดีกว่านะครับไปเลยครับ
เหนื่อยแค่ไหนพ่อก็ไม่บ่น
ทนพ่อทนมานานหลายปี
อยากให้ลูกทั่วไทยได้อยู่ดีกินดี
ทำทุกวิธีเพื่อลูกหลานไทย
คนไทยช่างแสนโชคดี
มีพ่อที่แสนยิ่งใหญ่
ไม่มีใครในโลกจะมาเทียบเทียมได้
น้ำพระทัยล้นปัทภี
ข้าพระพุทธเจ้า น้อมเกล้าขออัญชุลี
เทพแห่งความเมตตากรุณาปราณี
หนึ่งเดียวองค์นี้คือพ่อของไทย
ข้าพระพุทธเจ้า น้อมเกล้าขอถวายพระพรชัย
ขอให้พ่อสมบูรณ์ด้วยพลานามัย
เป็นมิ่งขวัญไทยไปตลอดกาล
ลูกขอเดินตามรอยของพ่อ อยู่อย่างเพียงพออยู่อย่างพอดี ข้าพระพุทธเจ้า น้อมเกล้าขออัญชุลี เทพแห่งความเมตตากรุณาปราณี หนึ่งเดียวองค์นี้คือพ่อของไทย
ข้าพระพุทธเจ้า น้อมเกล้าขอถวายพระพรชัย ขอให้พ่อสมบูรณ์ด้วยพ ลานามัย เป็นมิ่งขวัญไทยไปตลอดกาล
ข้าพระพุทธเจ้า น้อมเกล้าขออัญชุลี เทพแห่งความเมตตากรุณาปราณี หนึ่งเดียวองค์นี้คือพ่อของไทย ข้าพระพุทธเจ้า น้อมเกล้าขอถวายพระพรชัย ขอให้พ่อสมบูรณ์ด้วยพลานามัย เป็นมิ่งขวัญไทยไปตลอดกาล เป็นมิ่งขวัญไทย ไปตลอดกาล ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ